สมคำลือเลื่องจื้อแต๊นา สาวเหนือดินแดนล้านนา ที่เขาว่าเมืองแม่ฮ่องสอน บ้านแม่สะกึด มีธรรมชาติงามตา มีบ่อน้ำทิพย์ในป่า ผ่านมาเป็นบุญเหลือเกิน ส่วนอ้ายโชคดี วันนี้ที่ได้มาพบ สาวแม่สะกึดคอยสบ สายตาเหมือนว่าใจเขิน เจ้าคงลงเล่น น้ำตกสายหมอกจนเพลิน ผิวพรรณอกอันแนวเนิน สวยเกินกว่าสาวแดนใด สมคำลือเลื่องจื้อแต๊หนอ คงดื่มน้ำทิพย์ในบ่อ แม่นก็ถึงงามบาดใจ บ่อยากปิ๊กบ้าน ตาหวานอยู่โตยได้ไหม สาวแม่สะกึดแดนไพร ฝากใจเอาไว้ด้วยนะ